อยู่ตลาดห้วยชาย ตลาดที่ดอนมีเนาะ แบบไก่ป่ากระหอกแล้วก็นี่จักแม่นตัวอิหยัง กระหอกคือหลายแฮง นี่ ไก่ป่าแล้วก็อันนี้จะเป็น สัตว์ป่าต่างๆนานาทุกคนซึ่งบ่ฮู้ว่าเขาจะไปเอามาแต่ไสเนาะ นี่ สัตว์ป่าคือแบบหลายแฮงๆแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเขาจะเอามาแต่ไสแล้วก็บ่ต้องบ่ได้ซื้อเนาะแค่ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ อันนี้จะเป็นไก่ป่า สามตัวแบบคือกันเลย นี่ทุกคนไข่มดส้มแบบตัวเน้นๆตัวเป็นๆเลย นี่ เฮ็ดหยัง
ไข่ปลา
ลายแมงวัน
<laughs> บ่ไข่ปลา
ไข่ป่า มีไผมาซื้อ ใหญ่มาก บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้เบิ่งไหม
ไปดี
ยินดีทุกคนขอส่งตัวค่ะเกลเด้อตอนนี้เราเปิดคลิปอยู่ใส่น้อง
อยู่ตลาด
อยู่กลาง มะเกี้ยง คือมื้อนี้คือมะเกี้ยงหลายมื้อนี้จะบ่หลายคือมื้อผ่านมาเนาะคือเมื่อวานนี่ มื้อก่อนนี่เอื้อยมาตลาดคนเดียวจ้ะคือปรากฏว่ามะเกี้ยงเยอะมากแล้วพาทุกคนเบิงเธออยากกินไหมมะเกี้ยงอ่ะ
อืม
อยากกินอะไร
มะละกอ
อันนั้นวะ ไป พุ่นเด้ฮอดพุ่นพูนนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าขายหยังเด้
คืออะไรเด้อ
เออ อะไรอันนั้นลูกเล็กๆทางนั้นมีหยัง
ฮับ
ว้าวพาไปเบิ่ง นอ
ว่าก็ดู เฮ้ยเดี๋ยวดอยมีละ
ใช่อยากกินนอเต นี่จะเป็นนอ อ๋อ นอคม กินไหม ไม่อยากกินเหรอ ไปสินะพาไปเบิ้งทางนี้เขาจะขายอย่างใด พี่ทางนี้นะ ว้าวมีไข่ยี กินบ่
อืมมาแทนเอามาแทนนะ
มักแตงนี่ใช่
อืม <laughs>
เอามักแตงน่ะ ก็ได้นะไป ว่าแต่เธอมีเงินไหมล่ะ
ไม่มี
<laughs> กระเป๋าที่ถืออยู่มีเงินไหมล่ะ
ไม่รู้
<laughs> ถามแม่ขายโลเท่าใดสบายดีผู้สาวขายโลเท่าใด
โล10,000
โล10,000ข่อยไทยเจ้าอยู่ด้วยนี่นะ ซื้อหยัง
ซื้อมี
ฮะ
ซื้อมี
ซื้อมิ ว้าว สาวน้อย อันเลือกเอาเลือกหน่วยงามอันนี้ปลูกเองว่ะหรือไปฮับมาขาย
ปลูกเอง
ปลูกเองปลูกอยู่ไสอยู่สวนอะ
อยู่ไสเจริญ
อยู่บ้านไสเจริญนี่วะ โบค่อยถามว่าปลูกอยู่นาหรือว่าอยู่ไฮ
อยู่นะ
อยู่นาโอ้ยแต่ว่าแตงนาจะโบแซ่บเผาแตงไฮเนาะ <laughs> แต่ว่ายามนี้ก็จะมีแต่แตงนาเนาะ โลเท่าใด
โล10,000
โล10,000เจ้าเป็นสาวเราสูงบ่ เอ้ยสาวโมงเนาะ
โล10,000
อันนี้ต่างเป็นอันแนวมันน่ะคือว่าหน่วยน้อยแท้ เออมันเป็นแนวมันติแนวพันธุ์น้อยๆเนาะ อ๋อมีเงินเหรอ ไปเอาเงินมาแต่ใส่ ว้าวตก เก็บคืนให้แน่ sorry sorry ไป เอาตังค์เธอจ่ายสิ พูนกะลำปีบักหลายๆทุกคนทั้งหุ่นนะ สาวน้อย สบายดี
โดยสวัสดี
ซื้อยังนี่
ชื่อเกาจั่ว
อ๋อเป็นสาวโมงว่ะ
เลย
น้องได้ซื้อยัง
ชื่อนางเฟียย่าง
เฟียยาง เฟียยาง
เฟีย
เฟียยางไปเฮียนมาบ่นี่
เลย
เลิกเฮียนแหละ
เลิกแล้ว
ไปทางใดต่อ
ไปทางไหน
<laughs> ไปทางนั้น <laughs> ตรงตรงตรงเลยไปทางนั้น นี่ เอาอย่างต่อ
โอ้แก้วมังกร
แก้วมังกรอันอยู่ทางหลังอันตี
มันใหญ่พอ
แต่ว่าอยากได้หน่วยน้อยๆว่ะ
ไหน
หน่วยจิบหน่วยอันมินิน่ะไปเถอะนะ อุ้ยเธอดูแตงโม ลูกใหญ่มากกินไหม
ไม่
ไม่ชอบเหรอ ไปเถอะนะ ทุกคนจะเห็นว่าอยู่ใส่ก็จะมีอันส้มเนาะยามนี้เป็นยามส้ม คุณได้เห็นบ่เยอะมาก จะเป็นโล10,000เนาะ จะเอาบ่
เอา
เลือกหน่วยสวยๆโลเท่าไหร่นี่
อันนี้โล15อันนี้โล10,000
โล อันนี้15บ่ มันต่างกันจะได
มันใหญ่มันน้อย
เดี๋ยวให้น้องเลือกนะคะยามนี่คือเมื่อกี้อย่างไรแฮงค่อยไทยเจ้าอยู่เด้อสบายดี
สวัสดี
สาวโมงบ่นี่
แม่น
อันปลูกอยู่ไสนี่
อันนี้ปูอยู่นาเพ
นาเพ
บ้านนาเพ
อ๋อ
อยู่หัวเดนจี้
ห้วยดินจี ขนาดไปยามนี่หนทางจะเป็นแต่อันมะเกี้ยงเนาะ
อืมนั่นแหละ
เจ้าอันคนห้วยดินจีปะ
บ่แม่นแต่ว่าไปซื้อมาขาย
เอา ไปซื้อมาค่ะข่อยคิดว่าเจ้าเป็นคนปลูกเองได้ข่อยจึงมาซื้อนะ
บ่แม่น บ่แม่นไปซื้อเอา
<laughs> เจ้าซื้อหยัง
ซื้อกู้
ฮะ
ซื้อกู้
ซื้อกุเป็นสาวโมงเนาะงามแฮงเจ้ามีแฟนเหรอวะ
อืม มีแล้วมีผัวแล้ว มีลูกสองคนแล้ว
<laughs> โอ้ย โอ้ย คนงาม มีผัวไว้
เอาโลนึงอ่ะ
บ่แปลกเลย ไอ้เฮาก็ต้องทำใจค่ะ หลายแฮงได้ขายดีบ่มื้อนี้กู
ได้ไข่หน่อยหนึ่ง
เนาะเจ้างามเด้เขาก็มาซื้อซวยเลยเขาเจ้าจะคิดว่าเจ้าโสดแล้วก็มาซื้อซวยคือค่อยมื้อนี้คิดว่าเจ้าโสดได้นี่
บ่แม่นมีลูกมีผัวแล้ว
มีลูกสองแล้วเนาะ
มีลูกสองคนแล้วเข้าใจ
ขอบใจ พูนอันนี้เป็นมะเกี้ยงหมดเลยเลยแถวๆนี้นะ ไป ให้ดูหน่อย ว่ามาเจอสาวงามอีกสบายดี สบายดีไปทางไหนนี่ มาซื้อมะเกี้ยงติว้าวสาวงาม บายดีทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าเดี๋ยวบ่เห็นเจ้าของซองเนาะ จะเอาอะไรอีกคะ
เอามาก่อน
จะมีเงินไหมอะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย ฮะจะทำยังไง มาซื้ออันมักมังกรน้ำสาวงาม หลายแฮงๆเด้อมะเกี้ยงช่วงนี้นะเอาบ่แม่นของเจ้าวะ ว้าว คิดว่าของสาวผู้นั้น <laughs> ขายโลเท่าใดแม่ เออเอื้อยเนาะบ่แม่นแม่10,000ได้บ่ อันนี้ปลูกเองบ่
ซื้อมา
ซื้อน้ำเขามาขายอีกเทื่อนึงเนาะ มีต่อมะเกี้ยงหลายบ่
หลาย
นี่ขายเต็มมะเกี้ยงเลยทุกคนเต็มแถวทางนี่ จ่ายเงิน
โลสอง
15,000ก็ได้ดี เนาะ
ทำสแปล เศร้า คือเศร้า พอพัน
มีบ่
เบิ่น
แต่อีตนกระเป๋าเงินบ่มีเงิน <laughs> ปรากฏว่าเงินหมดแล้วเงินบาทจ่าย <laughs> ไป ซื้อหยังเด้ พอละติ สิเจ้าหยัง พอละติ พอแล้วหรือเปล่าจะเอาอะไรอีกอ่ะให้เบิ่งนี่บ่ไกลหลายเลยมะเกี้ยงนะให้เบิ่งนี่ทุกคน เยอะมากเนี่ยเป็นแต่มะเกี้ยง มีหมักนาดแดปูนหน่อยนึงทั้งพูนหนึ่งเบิ่ง เป็นแต่มะเกี้ยง หญิงพาไปดูแถวทางนี้ก่อน ว่า มะเกี้ยงเยอะมากค่ะพี่ๆพูดสิมะเกี้ยงเยอะมาก <laughs> นี่บ่ไกลหลายเลยทุกคน จะเป็นกระหอกเนาะทุกคนชาวบ้านเขาเอามาขายอันนี้จะเป็นปลาน้ำคลองบ่แม่นี่นะ
เออป้าเนาะ
ว้าว ไปหาเองบ่
ซื้อ
ซื้อน้ำเขาอีกเทื่อนึงแต่ว่าขายนี่ก็ไปเอาเองบ่หรือว่าซื้อน้ำเขาอีก
ไข่นี้ก็ซื้อ
แม่ <laughs> ปลาน้ำของ เอายัง เอาไหมคะเจ้านี่หรอ ไม่แซ่บติโบมันฝาดติโบ มีเงินจ่ายบ่ บ่มี เป็นจังได เออ บ่มีเงินเหรอติหัน มีบ่ว่าเป็นตาอีตน เป็นตาอีตนสุด <laughs> มีซำใดควาดมาหมด ไปกับเขาต้องทำใจนะคะเขากินเก่งมากนะคะทุกคน หับเงินทอนก่อนนี่ล่ะ
เธออาปาเช่
อันนี้แม่นอันหมากส้มลมแม่นบ่
อันเนี้ย เอิ้นว่าส้ม เขาเอิ้นอันมัก
ส้มปอยน่ะ
บ่เขาเอิ้นว่ามักข้าวควาย
หมากเขาควายโอ้มีอันนี้เด้อันนี้มะกอกเนาะ อันนี้ ของดีนะร้านเนี้ยของดีนะ อันนี้มันปลูกเองนะหรือว่าไปหับเขามาอีกที
หับเข้ามา
หับเขามาแต่ขายดีมันบ่
น้อยหนึ่ง
ค่อยทายเจ้าอยู่ <laughs> แม่ค้าซื้อหยัง
ซื้อคัน
แม่ค้าซื้อขันขายอยู่นี่ทุกมื้อบ่
แม่นละเจ้า
ว้าวขอหน่วยหนึ่งเด้อซิม
เจ้า
<laughs> โอเคทุกคน เราขอหน่วยหนึ่งมาซิม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวที่สุด
โอ้โหนี่เหรอ
มาทางนี้ อ้าย อ้าย เปรี้ยวมาก แอะ ที่สุด
แซ่บ
แซ่บน่ะ ไม่เห็นจะแซ่บเลยเปรี้ยว กินปอด กินไหม ทำไมอ่ะ น่ากลัวเหรอ อันนี้จะเป็นของปลาแห้งกระหอกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะเป็น
นี่ก็นกว่าของป่า
นกขวา ของปลาทั้งนั้นเลย ว้าว เขาขายจะแดงคนเนาะ
ถามแล้วตัวเท่าไดนี่
แล้วจะมีอันนี้มักไหม้อันนี้จะเป็นอันของธรรมศาสตร์เลยนี่ มักปี หวายเจ้านี่นะ เขาจะบอกว่าขายโล400,000เนาะทุกคน
โตหนึ่ง400,000เนี่ยประมาณโล
เอ้ยโลโตหนึ่ง400,000กีบ <laughs>
ไม่มัดมาเมื่อมทิ่มปาก
เฮ็ดหยัง <laughs> ลายแมงวัน
ไข่ปลา บ่ไข่ปลา
ไข่ปลามีไข่มาซื้อ <laughs> อันนี้คือโตกับอันน้องยางมาเราก็จะมาเห็นของปลาอันนี้จะเป็นของปลาแม่นบ่
แม่
อันนี้กายปลาเนี่ยทุกคน กายปลาเป็นโตนะนี่ ก็หอกคือหลายแฮง นี่ กายปลาแล้วก็อันนี้จะเป็น สัตว์ป่าต่างๆนานาทุกคนซึ่งบ่ฮู้ว่าเขาจะไปเอามาแต่ไสเนาะ นี่ สัตว์ป่าคือแบบหลายแฮงๆแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเขาจะเอามาแต่ไสแล้วก็บ่ตกบ่ได้ซื้อเนาะแค่ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ อันนี้จะเป็นไก่ป่า สามตัวแบบคือกันเลย นี่ทุกคนไข่มดส้มแบบตัวเน้นๆตัวเป็นๆเลย นี่ เอากล้องนี้ กระหอก ไก่ป่า ตลาดห้วยทราย ตลาดที่ดอนมีเนาะ แบบไก่ป่ากระหอกแล้วก็นี่ จักมันตัวอิหยัง แบบนี้แหละ เอาหยัง เอาผักบง เอามัดหนึ่งบ่
เอา
ถามไหมค่ะว่าเท่าใด
เท่าใด
เท่าใดไหมค่ะ <laughs> 10,000 กีบ มันหยังคือว่าย้ายแท้
มัน
ป้ามันหยังคือมาย้ายแท้
ข้าว
ป้าทุกคนเบิง คือมันใหญ่มาก
เออบอนมันงามก็ใหญ่แล้วจ้า
คือใหญ่มากเธอจับอันนี้ให้ดูหน่อย
บ่เคยเห็นนะ อันนี้
ไม่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ มือวานมือซืนก็มาซื้อมื้อนี้ก็มาซื้อเนาะ จื้อบอลูกมาซื้อเธอแล้วนะจื้อบอ
เจอ
เนาะแถมให้ตลอด
เออ ก็แทน
แถมให้หลายบอป้าซ้ำกับมัดหนึ่งพุ่นนะ ลองจับอันนี้ให้เบิ่งดูมันใหญ่ใหญ่ จับมาเทียบหน้าเบิ่ง
เออโอ้ย
นี่ตัวนี้นะจับไหม
เออ บ่เป็น
ไม่แพ้เหรอ อ่อนแอจังเลยมาเธอจับให้ฉันดู เจ๊อาบมา
อืม
ฉันจะจับให้ดูทุกคน เอาบ้าบ่แพ้แท้ ว้าวนี่ไข่เป้าจะซื้อตรง นี่ทุกคน มันใหญ่มาก ไม่เคยเห็นใหญ่ปานนี้บ้างไหม โอ๊ย ขายจะได้นี่ขนาดขาย เป็นโลอ่ะว้าว แบบ โหดอยู่ประมาณ10 โลปลาย ไปทุกคน เจอ ผักโขมตัวไอ้ ขายเท่าไหร่ไอ้
มา10,000จ้า
10,000 กีบ
10,000 กีบ
ขายดีว่ามื้อนี้นะ
ก็พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่แสดงว่าเงยเบิ่งแต่ยิ้มแสดงก็หูแล้วว่าได้ขายดี
เครื่องก็ ยังพอได้ขายอยู่
เนาะ
ขายพอม่วนนั่นแหละแต่ละมื้อก็
แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ
แม่น
ไป
ขอบใจ
ขอบใจ ซื้ออะไร ซื้ออะไรอีกครับ ว้าวความน่าฮัก สบายดี สบายดี ขายเครื่องบ่ ว้าวได้จักพัน ได้เท่าใดใช้ให้เอื้อยเบิ่งเงินดู ให้เอื้อยเบิ่งเงินดู ว้าว เยี่ยม เยี่ยม โอเค บ๊ายบาย เอามา <laughs> โอเค
ใส่
ตอนนี้คือพาน้องมาซื้ออันไข่กับเมียง แจว อยู่หานจีน
แจ่ว
ใส่ไปเรียนภาษาจีน 2-3 เดือน ลองเว้าภาษาจีนเบิ่ง
บ่ได้
ลองถามเบิ่งว่าอันนี้ราคาเท่าใด
อืม
โอ้ บ่ต้องกินข้าวเด้อมื้อนี้นะ เสียเงิน这个是什么
这个
<laughs> ข่อยถามว่าอันนี้มันหยังตอบไหม อันนี้มันเจลว่าจะได้ภาษาจีน ว้าย อะไรของเธอเนี่ย เอาอะไรอีกเนี่ย
เอาน้ำ
เออเอาน้ำคุณน้ำอยู่พุ่นนะ ถามน้ำแพ็คหนึ่งเท่าใดเป็นภาษาจีนคันบ่ซันบ่ซื้อ
เออ
ลองเบิง
บอก
เอ้า
ไอ
ที่อายยังเกาะ <laughs> เธออายทำไมบ่ต้องโปดเกิบอย่างมานะโอ้ หึ
อะไร
บ่เอาเป็นแพ็คเลยพุ่นนะแพ็คง่ายพุ่นนะ
นี่แฮะ
Yes
แล้วรู้ว่านี่
เออเอาแพ็คง่ายหั่นถามแม่แพ็คง่ายหั่นราคาเท่าไหร่ถามเป็นภาษาจีน
这个多少钱？
ถามลองถาม
เออ
<laughs> อี โอ้
เอาหนัก
一打水多少？
สวย
爸爸，打屁
45000
<laughs> บอกให้ถามเป็นภาษาจีนบ่ถาม
45。
น้อยน้อยเว้าน้ำมันภาษาจีนว่า45เบิ่ง ไปเรียนภาษาจีนบ่ได้หลายเดือนบ่ฮู้หยัง มั้ง
ไม่มี
ต้องได้สแกนจ่ายมั้ง
บ่ มี
มีวะ
บ่มี
โอ้ยน่าจะเป็นเงินหยวนบ่บ่จัก 115,000ลองเบิ่ง พี่ใส่ให้เบิ่งกระเป๋าแหน่ โอ้ยน่าสงสารน่ะ น่าสงสารนะ
บ่มีมีแต่เงินหยัว
เงินหยวน
มี115,000
แม่
125,000
<laughs>
ใช่
เอ สาวน้อยมาขายเครื่อง ถ้าถามเป็นภาษาจีน อันนี้เท่าใดว่าจะได้ 这个
多少钱？
多少钱？
多少？
ลดให้ได้บ่ดู
เออ บ่เป็น
ฮะ บ่ฮู้น่ะ ตีก้น โอเค ไป กลับแล้ว
เออ บ่แพ้
บ่แพ้ ส่ำนี้ก็บ่แพ้น่ะ
มัน
ว้าว แข็งแรงมากแม่ กล้ามใหญ่มาก เพราะว่านางตุ้ยขึ้น
他们这个搞直播。
ไป โอ้ย เอาไปได้อยู่บ่ เอาไปบ่ได้ติบ่ โอ้ โอ้ แซง เอาไปบ่ได้ติ
ไป
ได้ ย่านคายแตกเด้ เบิ่งได้คายเป็นแตะพุ่นนะ เอาไปได้อยู่บ่
ได้
เต็ม เครื่องเต็มเลย บ๊ายบาย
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 ลาก่อนเด้อ
ลาก่อนเด้อ
พบกัน EP หน้า
พบกัน EP หน้า
มีโตไปนอนก่อน ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย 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 เป็นไผหั่น